Okay, let's go.
ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างโครงการ Drink to Share เนี่ยครับมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่างโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบ เราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศ ทานอย่างอร่อยด้วย แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค ยี่สิบห้า สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ใน part ของเราเรามีวิธีเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้าง
เลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ก็เชิญชวนกันดื่มหนึ่งกล่องก็ช่วยบริจาค
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่าอร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ แล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ น้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะสวยขึ้น
ความสวยนี้
ชมมาสบตาด้วยสิ
เอา
จ้าเหรอ ไปหลงกลพี่แหม่มยังไงไปยังไงถึง
ไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคือคืออย่างที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบเออตั้งใจจะไปทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อ่ะ
อ่า
ไม่อยากจะแบบห้าสิบหกสิบแล้วค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทำให้เราดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้น
อ่า
หลายคนก็บอกว่านี่ทำแล้วเหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
เออ อ่ะจริงๆมันตัดอยู่ในกระบวนการตัดสินใจนานไหมครับผมกับกว่าที่จะไป
ก็จริงๆก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับไม่ได้รับเคสรีวิว เป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว พิมพ์ต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่ม
อ่า
เพื่อขอเขาไปทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ก่อนทำเครียดไหมพี่พิมว่าเราต้องแบบว่าต้องตรงไหนอะไรยังไงก่อน
ไม่เครียดเลย เพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่า limit ของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรอะค่ะ
อย่างว่าตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเราปรึกษายังไงบ้างอยากได้แบบไหนหรือว่าตรงไหนไม่มีปัญหาที่ต้องทำ
คือจริงๆลงไปนั่งปุ๊บอะไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณหมอแบบถ้าโชว์ บอกเราทันทีจิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับที่เราอยากทำทุกอย่าง
จิ้มเลยจิ้มเลยเหรอ
ก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้น แต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เป็น character เดิมของเราแต่แค่ยกให้มันดู
เหมือนเดิม
fresh ขึ้น
ใช่แค่นั้นเอง
อ่า
อันนี้ย้อนเวลาไปกี่ปีครับพี่
ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือน
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่า นี่แม่นี่มันมันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทำแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้สามเดือนถึงหกเดือน
อ่า
ตอนนี้มันก็ยังเพิ่งสองเดือนอยู่
อ่ะอย่างว่าตอนทำมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง
โหพิมพ์เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะห้าหกชั่วโมงอยู่นะคะ
ที่จริงมันทำอะไรบ้างพี่พิมมันยกมันดึงมัน
ใช่มานี่เดี๋ยวทำให้ดู
มันเดิม
ดู
มันทำอะไรบ้างมึง
ก็ยกช่วงนี้ก็ยกยกช่วงข้างล่างตรงนี้เก็บคอนิดนึง
เออ เออ
อะไรอย่างงี้แค่นี้ค่ะคือไม่ได้ทำเยอะทำผิว
อ่าอ่าเจ็บไหม
สามสี่วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ
ระบมเหรอ
ระบมกินข้าวไม่ได้พูดได้แค่นี้เหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจากสี่วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะ
เออพูดถึงความมั่นใจตอนนี้เรากลับมาบอกเฮ้ยสดใสเหมือนเดิมแล้วมันเป็นยังไงบ้างความสดใส
ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหน
เอ้า
ไหนทำมาแล้วเออแจ้งว่าหน่อยกับคำที่เขาว่าไหนไหนบอกไหนทำมาแล้ว
ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไหนทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมพ์นาน
อ่า
ไม่รู้ว่าพิมพ์แก่ไปเยอะแค่ไหน
โอ้โหพี่ แม่
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากตอนที่เราอายุหกสิบพิมพ์อยากทำวันนี้เพราะพิมพ์อยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ขึ้นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอะ
จริงๆมันลบความนอยตรงนั้นไงบ้างที่พอคนทักบอกเอานี่ทำแล้วเหรอ
ก็บอกทุกคนว่าทำแล้ว
ทำแล้ว
เออ
แล้วเรา ที่หนูดูตอนนี้อ่ะไม่ได้ไม่ได้โกหกนะพี่พิมพ์ดูเด็ก
ดู fresh ขึ้น fresh
จริงเหรอคะ ใช่ไหม ถือว่าพิมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะ ร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่
อ่าหัตถการต่าง
หัตถการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสักห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
ๆอ่าแล้วอย่างพอพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเราส่องกระจกแล้วเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างฉันสวยแล้วฉันเด็กแล้วหรือว่าไง
ทำแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ย
เออ
แม่
เดี๋ยวรอให้มันเข้าที่สักสามถึงหกเดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยสุด
อ่าเออพอทำไปเสร็จแล้วคุณหมอเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างพอทำเสร็จแล้ว
ก็ก็มีคุยกับกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พิมพ์ต้องระวังอะไรไหมหลังพอทำหลังจากทำเสร็จแล้ว
ไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะ
อย่างคุณพิมรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตีนกามาขนาดทำไมถึงรีบ
อย่างที่พิมพ์บอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้
เออ เออ
อยากแบบจากสี่สิบห้าไปถึงสักห้าสิบห้าอะไรอย่างนี้
อ๋อชะลอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็เราไม่รู้ว่าแบบในอีกสิบปีเราจะยังร่างกายเราพร้อมจะทำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มันอ่ะ
ความสวยมันรอไม่ได้จริงไหม
ใช่ไหมคะ
เออ
แต่คุณพิมรู้สึกไงหลายคนก็มองว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเขาก็บอกเราหน้าเด็กมาตลอด
ใช่ไงอย่างที่ทุกคนบอกว่าพอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตามตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกป่ะ ฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็กนะ
อ่า อ่า เอาไปแก่คุณพิมคุณพิมสะเทือนใจตรงไหนที่บอกว่าแก่ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันแก่แล้วเหรอฉันถึงต้องทำ
เราก็รู้ตัวเองไหมเราก็เราก็รู้ตัวเองว่าเออตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ ฮึบทุกวันส่องกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบว่า
อึ๊บ
อ๋อลองอ๋อลองดึงกระชับหน้าขึ้นมา
หน่อย
เออลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นาก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้
เฉย
แล้วแล้วตอนนี้ส่องกระจกแล้วมันมีตรงไหนที่อยากเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายหายระบมหายเจ็บหายเข้าที่อะค่ะ
ๆอ๋อให้หกเดือนประสิทธิผล
เออให้มันสักสามหกสามถึงหกเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อน จริงๆเราอยากจะสตาร์ฟหน้านี้ไว้ตลอดนะสตาร์ฟความเป็นพิมซาซ่าของเราเนี่ย
ในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะ
แต่ในความคิดของเรา เอออันนี้คือ
แต่ถ้าเกิดเข้าที่แล้ว ถ้าเกิดเข้าที่แล้วพี่พิมมี plan อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่า
ไม่
พอพี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบว่า
ไม่ไม่พี่แหม่มไม่พี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบ
ไม่ hard sell
ให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพิมแบบว่าแม่แม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มจะคอยคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้ว
เอาเลยเอา
แต่ความต้องการเรา
ครั้งนี้หมดไปเยอะ
อะไรนะคะ
กับครั้งนี้หมดไปเยอะ
ราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกับโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่
อันนี้พี่พิมพ์ออกเองหรือว่ามันมี
support
คุยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
รีวิวให้
อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบ ใช้ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะ
ตอนแรกหนูว่าพี่แหม่มจะแบบ hard sell
ไม่เลย โนไม่เลยพี่แหม่มแบบพอแล้วแค่นี้
อันนี้แสดงว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่สุดสำหรับหน้าเราเลย
สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะ
ถ้าสมมติสมมติในอนาคตถ้ามันห้าสิบห้าถึงหกสิบเรามีวางแผนไหมว่า
โอ้ย
สมมติลองคิดภาพ
ในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้งมั้งคะพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่วันนี้วันนี้ไม่เขินใช่ไหมถ้าคนถามว่าเด็ก
ไม่เขิน
ก็คือไป
happy happy
ก็คือไปเล่นชิงช้างแต่ตอนเด็กได้เลยเหมือนเดิม
เวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อแม่วัยใส
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ไว้ใส่มากโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่เกิดจากคุณพิม
เอาพี่พิมพ์สวยๆตรงกลางก่อน
อินเสิร์ตจากคุณพิม
เนี่ย
ผมฟีบหมดแล้วอ่ะเหงื่อออก
คุณพี่ยังสวยอยู่ค่ะ เอา พี่ตากล้องครับผม อ่ะเดี๋ยวเรียกให้ อ่ะพี่พิมพ์ตรงกลางตรงกลาง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณพิมพ์กล้องนี้เลยค่ะ อ่าร้องเพลงฉันไม่ทำเธอ
เอ็นดูทุกคน